พี่น้องครับช่วงนี้เรามาบูชานะครับรวมส้มโผรวมฉลองพระเจ้าซี่ธรรมโชกราชกรทากับน้องไข่เลี่ยมน้องเดียวครับเรามาเล่โนราพี่น้องครับข้อรอยยิ้มข้อเสียงปรบมือดังตอนรับทีมงานน้องเบาไข่เลี่ยมลุงโนราพอวิเชียรซ่อนใจครับเชิญครับ
เอาละครับเรามาสืบสาน ความเป็นศิลปะของภาคใต้นะครับ ในแขนงมโนรา โดยทีมงานมโนราไข่เหลี่ยมสอนชัยนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณทีมงานครูเจ้า ขอบคุณนะครับ คุณต่อภัสสรสิรินะครับขอบคุณกันไว้ด้วย วันนี้ก็ให้เกียรติกับทีมงานมโนราไข่เหลี่ยมสอนชัย ช่วงแรกนะครับชมการรายรำของน้องๆทีมงานซ่อนใจโชว์ เดี๋ยวมาพบกับมโนราไข่เหลี่ยมพร้อมด้วยนั่งนองเดียว
พี่น้องครับ วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดี
ครับ
วันศุกร์ที่30 พฤศจิกายน 2555
ใช่แล้วนะครับ
2 ปีแล้ว
2 ปีครบรอบ ที่เราได้พบกับพ่อแม่พี่น้องตรงนี้ในงาน
ครับกราบเจ้าเมืองนคร
ครับกราบเจ้าเมืองนครครั้งที่ 2นะครับ และก็ครบ10 ปีเช่นเดียวกันนะครับกับรายการตามรอยตาย นะครับ เฮ้ยอย่าเฮ ย
นี่รับบันนี้ก็เรียกรำกี่ถาล่ะครับ ถาอะไรบันนี้ครับ
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมไม่ได้ ศึกษาเรื่องโนราสักเท่าไหร่
อะไร
<laughs> นะครับ
ไอ้ยา
บอกไปเดี๋ยวกลัวจะผิดนะครับผิดพลาดนะครับผู้รู้เขาจะว่าเอาได้นะครับ เพราะว่าโนราของเราส่วนมากแล้วเป็นฐานที่ประยุกต์ขึ้นมา
ครับ
นะครับไม่ใช่โบราณขนาดเท
เห็นก็ว่าถาแม่บดมี12ถาใช่ไหม
ใช่ ทาแม่บดทาโนรามี12ถานะครับแต่ว่าถ้าถา ตอดไก่ตอดไรมีหลายถา
ครูเจ้าชอบอยู่ถาหนึ่ง
ถาด้วย
ถาทอดซอยจำน้ำ
อ๋อ <laughs> เฮ้ เฮ้ยเฮ้ย
พี่น้องครับ
เฮ้ย
วันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก องค์พ่อจตุคามรามเทพพระทุนทกุมารมานางเอฟชลา พระเจ้าศรีธรรมโศกราชพี่น้องครับที่โมเรามีความเชื่อและพลังศรัทธาครับ บอกพี่น้องท่านผู้มีเกียรติวันนี้ว่า กราบเจ้าเมืองครั้งที่สองหนองสมบัติ
ครับผม
เป็นความตั้งใจของทีมงานโมเราชาวคณะรวมไปถึงคุณต่อผัดซ่อนซีดี
ครับ
ต้องขอบคุณไปถึงไหนว่ายัยคุณวินัยประเสริฐ วันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกชวัฒน์เส้นพงศ์ครับ ชื่อหนังก้อนครับ นะครับเชิญนะครับ
ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับท่านนายก ให้เกียรตินะครับมานางชมมโนรา
ต้องขอบคุณไปถึงคุณวินัยประเสริฐนะครับ นายว่าตัวจริงวันนี้ครับแรงใจ พี่น้องครับและโนราถือว่าเป็นศิลปะท้องถิ่นศิลปินพื้นบ้าน และพี่น้องมาแล่ลูกขูนะครับ เด็กวัยรุ่นเพ่ครับ วัยรุ่นทั้งเพ่เลยครับยกเว้นสมบัติกับแกครับ
อ๋อ ก็เคยรุนมาก่อน
อันหนึ่ง
เมื่อก่อนเคย17 18มาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ยิ้มไว้โลกโนรายิ้มไว้วันนี้ถ่ายทำโดยทีมงานครูเชาโชนะครับ ภาพสวยๆตรงนี้นะครับพี่น้องชมได้ในรายการตามรอยใต้นะครับ
เป็นร่องรอยการเดินทาง
ครับ
ที่บอกพี่น้องว่า10 ปีเราได้มีโอกาสสร้างความดี วันนี้ท่านนายกชาววัดเส้นพงครับนายกเทศมนตรีนครศรีธรรมราชนี่ปีแล้วน้องครูเจ้าก็บอกแล้วมาร่วมงานกราบเจ้าเมืองครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วครับ พี่น้องครับ เล่โนรา ต้องเล่แบบศิลปะ วันนี้เวทีกราบเจ้าเมืองบอกนายกเจ้าวัดว่าทุกปี ต้องมีนั่งลุงต้องมีโนราต้องมีเพลงบอกแล้วใช้คำว่าบูรณาการ ต่อเดียวน้องเคยเลี่ยม จบโนราชุดนี้ต่อเดียวนายกเจ้าวัด พบพี่น้องก่อน หลังจากนั้นน้องเคยเลี่ยมและก็น้องเดียวลุงถุงวัฒนธรรมพี่น้องครับ นี่ฐานนี้ก็เรียกฐานหาดไม้สมบัติ
ฮะ
เนี่ย
เขาเรียกว่าฐานะชา
ไอ้ยา
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเหี้ย ชึบชึบชึบ เออ
ศิลปะท้องถิ่นศิลปินพื้นบ้านพี่น้องชาวนครที่รักและเคารพครับ จากเสียงหัวใจของพี่น้องชาวนครศรีธรรมราช เราต้องร่วมกันนะครับ แล้ววันนี้น้องชายนายไข่เลี่ยมมโนราวิเชียรสอนชัยครับ ส่งน้องๆมาร่วมสืบสานกับงานกราบเจ้าเมืองนคร
เอาละครับนี่คือการรายรำมโนราแบบโบราณผสมผสานกับสมัยใหม่นะครับ
พี่น้องครับตบมือดังๆสักครั้งได้ไหมพี่น้องครับ พี่น้องครับ วันนี้เพลงบอกโนราผ่านไปแล้ว ก็อยากจะบอกพี่น้องว่าไม่ว่าพี่น้องจะมีอะไรอยู่ในหัวใจนะครับน้องกูเจ้าข้อแบ่งห้องใจให้กับศิลปินผืนบานนั่งลุงโนราและกับเพลงบอก โอกาสนี้พี่น้องครับข้อท้ายรายการโทรทัศน์แป๊บเดียวครับข้อเรียนเชิญท่านนายกชวัฒน์เส้นพงศ์ ได้ให้เกียรติขึ้นเวทีเรียนเชิญคุณต่อภัสสรสิริพร้อมทีมงานขึ้นเวทีครับน้องเมย์ครับ โกโกโกเวที มัวไปอะไรครับ น้องเมย์ครับโกโกโกพาเพื่อนมากันโก เชิญครับเชิญครับป้าต่อครับตอนนี้ครับป้าต่อครับ เชิญครับเชิญครับ คุณต่อภัสสรสิริพี่สมานเชิญครับเชิญครับพี่ คุณจูครับเชิญครับเชิญครับ คุณอยู่ในปลาเซิร์ชอยู่ไหมครับไหนว่าในปลาเซิร์ชอยู่ไหมครับ นะครับ มาดูไปก็พอเจ้าเมืองอยู่ตรงนี้แล้วนะครับตบมือสักครั้งดังๆตอนรับท่านนายกชวัฒน์เส้นพงศ์พี่น้องครับ เดี๋ยวนะครับ วันนี้มาเชื่อเรื่องมาเลยครับอยากว่ารักพอมากเลยข้อเรียนเชิญครับคุณต่อครูจู AIA กับเชิญครับเชิญครับทีมนาฟื้นเชิญมาเลยครับพวกเรากับชาวคณะเชิญมาเวทีเลยครับภาพนี้เราบันทึกเอาไว้ในการทำความดีพี่สร้างเชิญครับ ข้อเสียงประมือต้อนรับคุณต่อผัดซ่อนซีรีและกับครอบครัวครับน้องเมย์นูช่องคนโนนูบิสมานะครับเชิญนะครับ นะครับเชิญครับ บนเวทีน้องช้างมาปลายน้องช้างครับคุณโลมโลอยู่ปลายนี่คุณโลครับเชิญมันครับ นะครับ พี่น้องท่านผู้มีเกียรตินะครับตรงนี้นะครับจะเข้ารายการออกอากาศโทรทัศน์นะครับพี่น้องครับช่อง11ในวันจันทร์นะครับที่เป็นครึ่งฤดูกาลตอนนี้ผมจะนับไม่4 3 2 1ขอผมสวัสดีพี่น้องต้องตบมือหลังๆนะครับนะได้ไหมครับผมจะสัมผัสนายกสัมผัสคุณต่อคนละฮิตคนละวีเลยครับนะครับกับการจัดงานนี้นะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ4 3 2 1สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่น้องครับมาถึงช่วงทำดีออกทีวีกับน้องครูเช่า พี่น้องครับบอกพี่น้องว่า1 ปีเราสัญญาประชาคมว่าเราจะมีงานอยู่1 งานและก็งานนี้ครับเกิดจากเซ่ห้องว่าใจลูกล้านเล่นล้นประเจ้าซี่ธรรมโศกราช พี่น้องไปเลยพาบรรยากาศกวิทครับและวันที่30 พฤศจิกายนปี 2554ครับ เราจะดันกราบเจ้าเมืองครั้งที่หนึ่งแล้ว1 ปีพี่น้องครับทุกคนได้ดิบได้ดีมีโอกาสมีความสามารถไขว่คว้าหาสิ่งที่ดีมาสู้ชีวิต ประสบความสำเร็จทั้งส่วนตัวทั้งส่วนรวมพี่น้องครับ30 พฤศจิกายน 2555 วันนี้เป็นครั้งที่2บนเวทีอันทรงเกียรติพี่น้องครับถือว่าเป็นผู้ให้การรวมกันสร้างงานนี้ขึ้นมา น้องอุเจ้าทองมาเป็นขาท่า10 กว่าปีว่าสังคมนี้ไม่มีค่าอยากได้ต้องช่วยกันทำอยากให้สังคมนี้หนึ่งมีเงินช่วยเงินสองมีแรงช่วยแรงและกระซ้ำกับไม่มีเงินไม่มีแรงช่วยกำลังใจตบมือสักหลังได้ไหมพี่น้องครับ ต้องขอบคุณถึงฐานนายกชวัดเส้นพงซ่องปีที่ให้โอกาสให้เวทีให้สถานที่ในการประกอบพิธีกราบเจ้าเมืองฐานนายกครับ วันนี้รับใช้พี่น้องในเขตเทศบาลนครศรีธรรมราชฐานไหมนาในตั้งซ่องปีแล้วฐานอยากจะบอกอะไรเป็นคำถามเลยครับ
ผมก็อยากบอกกับครูเชาและก็น้องต่อว่า จัดไปเรื่อยๆนะ ให้สนามตลอดตราบใดที่ผมยังเป็นนายกครับ
ตบมือดังๆที่พี่น้องครับให้สนามตลอดเลยให้จริงๆครับ
ครับ แล้วก็ไม่ใจช่องกลางซ้ำกลาง นะครับจัดไปเรื่อยๆแล้วก็บวงสรวง นะครับมากราบ ขอพระเจ้าที่ธรรมโชคถึงผมนับถือมาครับก่อนที่ผมจะเป็นนายกเนี่ยผมมาขอพรจากท่าน พระองค์พอครับ พอช่วยลูกที่ลูกอยากเป็นนายกเทศมนตรีครับ อยากจะทำงานให้กับเมืองนครศรีธรรมราชพูดแล้วคนลุกจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็ข้อซ่องสมัยเท่านั้นเลยครับไม่ใช่ข้อมากนี่ครับ
ฮอนเลยครับ
แต่ก็บอกกับฐานตรงนี้ว่า ครูเช่า ไข่นุย แล้วก็ฐานเจ้าวินิตก็คือคุณวินัย นะครับและก็ข้อกราบสวัสดี พรรคพวกพี่น้องประชาชนในเขตและนอกเขตที่มีเมตตาต่อนายกชวัด ข้อบอกกันตรงนี้เป็นคำมั่น ว่าปีหน้าเนี่ยผมจะปรับปรุงสนามที่มันเผล็ดๆตรงนี้ให้ดีขึ้น นะครับปีนี้เอาไม่ทันเพราะเพิ่งจัดงานลอยกระทงเสร็จ หลังจากนั้นกับปรับปรุงสนามให้สวยแล้วกาครูเช่านองตอปักพวกตลอดถึงปีสร้างเคยมาข้อจ่ายอนุมัติอนุญาตทันทีเพราะเป็นเรื่องของส่วนรวมไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองและธุรกิจ อีกอย่างหนึ่งนั่นกาจะแถมให้นั่นก็คือรถสุขาผมสื่อทันพอดีครับปีหน้าครับ
ตบมือดังๆอีกสักครั้งพี่น้องครับ
ไม่เยี่ยมเลยครับ นะครับ นอกจากนั้นแหละกาเทศบาลจะติดไฟให้เพิ่มจะทำเป็นไฟ12นะกษัตริย์ตรงนี้แหละครับ เริ่มตั้งแต่วันที่3 มกราคม 2556 จะเริ่มปรับปรุงสนามหน้าเมืองทั้งหมดนะครับในโซนตรงนี้ทั้งหมดจนไปถึงวัดพระบรมธาตุติดไฟ12นะกษัตริย์จะมีรูปงูรูปไก่รูปกระต่ายนะครับแล้วการออกจากนั้นจะตกแต่งส่วนที่ธรรมโชคและการส่วนสนามหน้าเมืองเพื่อเป็นที่ปักป้อนหย่อนใจนะครับฐานมาดูโนราที่นี้เสร็จมากวางเพลงบอกเสร็จนะครับมาไหว้ พระเจ้าเสร็จท่านก็เดินไปพักผ่อนฟังโนนได้ผมมีจอทีวีจอใหญ่ไว้6 เมตรคูณ6 เมตรให้ท่านดูมีมุมกาแฟไว้เรียบร้อยวันนี้เทศบาลนครศรีธรรมราชได้เงินกว่า6 ล้านแล้วครับพี่น้องครับที่ผมให้เขาเฉาสนามไม่ได้เข้ากระเป๋าแม้แต่บาทเดียวครับ หลายคนไปบอกว่านายกจังหวัดรวยจังวะ มันรวยจริงแล้วครับแต่ว่าเทศบาลนครศรีธรรมราชรวยไม่ใช่จังหวัดรวยแต่เอามาปรับปรุงสนามหน้าเมืองเพื่อรองรับให้พี่น้องได้พักผ่อนหย่อนใจนะครับส่วนที่เลือกการตกแต่งที่ส่วนที่ธรรมโชคและการที่ถุงทาลาดนี่คือเจตนารมณ์ของนายกจังหวัดวันนี้ดีใจมากกับ น้องครูเชานะครับผมก็คิดว่าคนเนี่ยน่าจะตกแบบไม่แรงนะครับมืดไปเชื่อมัดกระโถห้าปีสร้างว่าปีสร้างแล้วนี่ห้านี่ก็ยังจัดไม่ล่ะถ้าหากว่าไม่จัดผมไปงานอื่นแล้วเพราะว่าผมมีงานมากกาปีสร้างว่าจัดและกาก้อนที่เดินทางขับรถผ่านไปอีกงานผมก็ยกมือไหว้พระเจ้าว่าขอให้คุณแรงที่ กับคุณแรงจริงๆครับพี่น้องครับผมจริงใจกับ พรรคพวกพี่น้อง 100% นะครับข้อพูดไว้แค่นี้พูดมากไม่ได้แล้วก็บอกว่าจริงใจแล้วฐานมาบูชาพระเจ้าที่ธรรมโชคนะครับแล้วก็ฐานได้หมักพ้นเต็มเม็ดเต็มหน่วย 100% ครับ
พี่น้องครับก็ไปคุณต่อที่นี่นะครับ ตอนเล็กกับคุณต่อก็อนุญาตบอกพี่น้องว่าครั้งที่แล้วผมเป็นคนลุ่มน้ำปากพนัง ผมก็ว่างว่าท่านนายกพี่น้องก็รู้ในทางการเมืองว่าท่านนายกทุกใบแดงพี่น้องครับ บอกนายกว่านายกครับมากราบเจ้าเมืองกับน้องกูเช่าตาเติ้ลจะโชคดีแล้วนายกกับแคว้นพระเจ้าซี่ธรรมโชกกระดาษพี่น้องครับนี่เรื่องทางการเมืองนะครับนะทางกกตทางกฎหมายพี่น้องครับฐานนายกวันนี้สะดวกกับการทำงานการเมืองเร็วตบมืออีกสักครั้งได้ไหมพี่น้องครับ จังหวะข้อซ่องสมัยผมบวกแล้วถ้าไม่ต้องวิชาเล็กจังหวะ8 ปีวะพี่น้องให้ไหมครับ ตามไปน้องตบมือสักทีแล้วพี่น้องครับเราต้องเชียร์พี่น้องครับใครเป็นผู้บริหารเราต้องเชียร์ทีนี้คุณต่อปัสซ่อนซีริกับ1 ปีกับการกราบจ่าเมืองท่ามทุกคนครับนาฟืนดีขึ้นน้องช้างดีขึ้นและก่อนอยู่บ้านเช้าชกเช็คเค้รถเก๋าชกเช็ควันนี้เค้ปลายแดงเหลียว ครูจู AIA วันนี้พี่น้องครับเล่งจนกระทั่งวันน้ำไล่ไข่ดับชาลิกาลินทองทางคุณสมันคุณวินัยประเสริฐ จบแมตชาติพี่น้องครับคุณต่อปัสซ่อนซีริ1 ปีปีเลวบอกพี่น้องประกาศนายกครับ
ค่ะ
ว่าจะประกาศอิสรภาพทำธุรกิจเป็นของตัวเองคุณต่อปัสซ่อนสนิทเป็นคนนครศรีธรรมราชพี่น้องครับแล้ว1 ปีโครงการ1 เม็ดโครงการซ่องเกือบเม็ดเลวคอนดูข้อวานครมีไม่ได้ขึ้นชั้นหนึ่งมาแล้วปีหน้าเดือนตุลาหรือปลายเดือนปลายปีนี้คอนดูชุดเล็กข้าวอายุแล้ว74 77องพี่น้องครับคุณต่อบอกมีความสุขมาครั้งนี้
ค่ะ
มีความสุขใช่ไหมครับ
มีความสุขมาค่ะ
1 ปีที่คุณต่อมากราบจ่าเมือง
ค่ะ
ปันมือมั้งครับ
ก็ได้มาขอพรองค์ผอซี่ธรรมโศกราชเพื่อทำมาหากินที่เมืองนครนี้ค่ะ
ครับ คุณต่อรองทำไมอะครับ
ก็รู้สึกว่าคุณพ่อให้ค่ะ
คุณต่อให้ ตบมือที่พี่น้องครับ วันนี้คุณต่อโทรมาประมาณ3 ครั้งผมเข้าใจว่าคุณต่อให้ยืมตังค์ดีใจจังเลยครับ ถ้ามาน้องกูเช่าคนตอกไม้บอกว่าตอกพี่ เอาเต็นได้ลงไม้ ผมว่าวันนี้การทำความดีต้องประกาศพี่น้องครับต้องประกาศสักซี่เลยว่าถ้าจะตอกกับไม่ปลื้อเพราะเป็นธรรมชาติแต่เราเชื่อว่าคุณงามความดีอะไรก่อเกิดวันนี้คุณต่อมีความสุขมาก
ค่ะ
อีก1 ปีไปหน้าครับคุณต่อได้บอกอะไรไปลองชาวนครมั่งเรื่องธุรกิจครับ
เรื่องธุรกิจนะคะ
ครับ
ก็ธุรกิจก็ประสบความสำเร็จดีอะค่ะ
ครับ
ก็ อยากจะให้ ถ้าท่านใดที่ว่าติดขัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาชีพการงานหรือว่าด้านครอบครัวอะไรนะคะก็มาขอองค์พอนะคะ
ครับ
ก็โดยส่วนตัวก็เชื่อว่าองค์พอจะให้
ครับ
เพราะว่าตลอด1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะดูจากคุณต่อเองนะคะ
ครับ
ก็ประสบความสำเร็จค่ะฝ่าฟันถูกอุปสรรคได้ค่ะแล้วก็ธุรกิจก็เจริญขึ้นค่ะ
ครับ
ตอนนี้เป็นค่ายคอนโดนะคะ
ครับ
8 ชั้นสูงค่ะทีนี้ <laughs> สูงกว่าเดิม
ค่ายเป็ดชัน
ค่ะ
เถงเล็กนี่มดเลวเถงที่ซ่องกับเขอีเม็ดเลวพี่น้องใต้ชื่อเถงที่จ้ามกับขาวปีหน้านะครับนะต่อปีหน้าเถงเล็กจะเซ็ตก่อนคุณต่อแลกจากความในใจพร้อมกับคลาบน้ำตาน้อยๆอย่างมีความสุขว่ามากราบพอแล้วมีความสุขงานนี้พี่น้องแรกเลยนะครับว่าไม่มีการเมืองนะครับเป็นงานทำบุญทางมดบอกพี่ชวัตว่าพี่ข้อสักงานให้มาโดยใจพาใจมาหลายคนบอกต้องพาอะไรมาบ้างให้พาหัวใจมาคุณต่อครับปีหน้ามีหลาวไหมครับ
ค่ะ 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 ก็ ใจตั้งใจไว้แล้วนะคะว่า
ครับ
ทุกๆปีจะมีจนกว่า จะสิ้นลมหายใจไปจากเมืองนครนี้ถ้ามีโอกาสและก็ถ้ามีบุญนะคะ
พี่น้
จะได้จัดแล้วก็ต้องให้ฝ่ายผู้ใหญ่ อำนวยความสะดวกด้วยอะค่ะ
องครับตบมือสักครั้งที่ครับ
ค่ะถึงจะมีวันนี้นะคะ
ชัดถูกดีนะครับนะขอบคุณมากเลยนะครับข้อไม่นะครับ ผีสามารถได้ไหมครับ น้องเมย์ น้องเมย์เอาเสียครับน้องเมย์ครับ น้องเมย์นี่จบวิศวะเคมีมาจากอังกฤษเลยกระทุกพอกับเมย์ชายซาลิกาลินทองอาจารย์สูตรไปลอกมาแต่อังกฤษให้มาช่วยงานที่บ้านความยิ่งถ้าทำงานที่อังกฤษนี่เดือนกี่แสนนะลูก
ปกติก็เฉลี่ยประมาณ100,000นะคะ
แสนกว่าแต่ว่าวันนี้มาอยู่บ้านอยู่นครมีความสุขไหมครับกี่เดือนแล้วครับตอนนี้ครับ
ก็กลับมาตั้งแต่ประมาณกลางกรกฎาค่ะ
กรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกา 4-5 เดือนนครน่าอยู่ไหมครับ
ก็ ธรรมชาติน่าอยู่แบบสุดีต่อจิตวิจิตอะไร ดีต่อสุขภาพจิต
ดีต่อสุขภาพจิตนะครับนะแล้วนครคนนครใจดีไหมครับ
ก็ใจดีนะคะเท่าที่เจอมาทั้ง
ใจดีหมดเลย
ยังไม่เจอคนใจร้ายยังไม่เจอ
ยกจะเป็นนายกใช่ไหมครับ พี่น้องครับขอบคุณมากเลยนะครับนี่เป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับนักเรียนจบมาแล้วมาช่วยพ่อแม่ ครูจูแรกไหมครับ ครูจูนี่ยิ้มอย่างเดียวเลยนะครับนี่คนที่เรียนครูเช่านะครับค่าย AAA ช้างข้อได้ช้าง นายกลองช้างครับ
ครับ
นายกนี้ทำไฟ12หลักซัด
ครับ
เราทำ6หลักซัดช้าง
ไอ้มีอะไรมั่งของเรา
เชื่อ
อะไรเลย
ไก่
น้ำเต้า
กุ้ง
ปู
ปู
ปลา ตำรวจมาครับ
เฮ้ยบอลเลยทีนี้ก็ขอบพระคุณท่านนายกชวัฒน์เส้นพงศ์คุณต่อประซ้อนซีและก็ครอบครัวครูจูเอและก็ดาฝืนส่วนไปเสียงระเบิดประเด็นใจสักครั้งขอับคุณครับ
ขอบคุณมากคร บ